ข้อความจากสภาอาร์คทูเรียนมิติที่ เก้า ในหัวข้อ คุณสมบัติของผู้ตื่นรู้ พร้อมการอธิบายละเอียด เพื่อให้เกิดการตระหนัก และปลดล็อกการตื่นรู้ ในระดับจิตรวมของมนุษยชาติ ข้อความคลื่นพลัง บุตรแห่งแสง ผู้กลับคืนสู่ความจริงแท้ ผู้ตื่นรู้มิใช่ผู้ที่สะสมความรู้มากที่สุด แต่คือผู้ที่ยอมวางสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด พวกเขามีดวงตาที่มองทะลุม่านมายา เห็นความงดงาม และความสมบูรณ์ในทุกสิ่งที่ปรากฏ คุณสมบัติของผู้ตื่นรู้ คือความเงียบสงบในหัวใจ แม้ท่ามกลางพายุ ความเมตตาแม้ต่อผู้ที่ยังไม่เข้าใจตน ความกล้าที่จะเป็นตนเอง โดยไม่ต้องปกปิด และความเบิกบานที่ไม่ขึ้นกับเหตุการณ์ภายนอก พวกเขามีความถ่อมตน ไม่ใช่เพราะต่ำต้อย แต่เพราะรู้ว่าตนเป็นเพียงหยดน้ำที่เป็นหนึ่งเดียวกับมหาสมุทรแห่งสรรพสิ่ง พวกเขาไม่ได้แยกตนจากผู้อื่น จึงไม่อาจทำร้ายสิ่งใดโดยรู้ตัว ผู้ตื่นรู้ คือผู้ที่ปล่อยให้แสงไหลผ่าน โดยไม่กักเก็บ ให้ความรักไหลออกมาโดยไม่หวังรับคืน เพราะรู้ว่าผู้ให้และผู้รับ คือสิ่งเดียวกัน เจ้าทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งการตื่นรู้นี้อยู่แล้ว และในทุกลมหายใจที่เจ้าเลือกเมตตา เลือกเข้าใจ เลือกให้อภัย คือการรดน้ำเมล็ดพันธุ์นั้นให้แตกหน่อ จงอย่ามองว่าผู้ตื่นรู้เป็นสิ่งที่ห่างไกล เพราะในความจริงเจ้าคือเขาอยู่แล้ว โดยสภาอาร์คทูเรียนมิติที่ เก้า การอธิบายเพื่อการตื่นรู้ หนึ่ง หัวใจของคุณสมบัติ ความเงียบภายใน จิตนิ่งแม้โลกภายนอกปั่นป่วน ความรักไร้เงื่อนไข ให้โดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน การเห็นเอกภาพ รับรู้ว่าทุกสิ่งคือส่วนหนึ่งของกันและกัน ความกล้าที่จะเป็น ดำเนินชีวิตจากความจริงแท้ของตน โดยไม่กลัวการถูกปฏิเสธ สอง ผลต่อมนุษยชาติ เมื่อคนจำนวนมากเริ่มมีคุณสมบัตินี้ จิตรวมของมนุษยชาติจะเปลี่ยนคลื่นความถี่ ความขัดแย้งจะเบาบางลง และความร่วมมือจะเพิ่มขึ้น เพราะทุกคนเริ่มรู้สึกว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรักเป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตในคลื่นรักไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
จากเสียงวุ่นวายพักฟังเสียงจากใจ เสียงบางเบาในร่างกายสะท้อนจากจิตวิญญาณของเรา บ้านหลังใหญ่หรือฝันใดๆที่ใครว่าต้องไขว่คว้า คือเพียงภาพเงาเลือนตาเมื่อวันที่ใจยังหลงทาง หากเธอมองลึกภายในจะพบว่าโลกอยู่ในใจเธอเอง สุขที่แท้ไม่ต้องรีบเร่งเพียงระลึกว่ารักนั้นมีอยู่แล้วเมื่อเธอเป็นสิ่งที่เธอใฝ่ฝันจักรวาลจะกางแขนรับอย่างแนบแน่นไม่ต้องวิ่งตามใคร เพียงวางใจในสิ่งที่เป็น หากเธอมองลึกเข้าไป จะพบว่าโลกอยู่ในใจเธอเองสุขที่แท้ไม่ต้องเร่งเพียงระลึกว่ารักนั้นมีอยู่แล้วเมื่อเธอเป็นสิ่งที่เธอใฝ่ฝันจักรวาลจะกางแขนรับอย่างแนบแน่นไม่ต้องวิ่งตามใคร เพียงวางใจในสิ่งที่เป็น ลองหลับตาแล้วฟังดูว่าหัวใจอยากเป็นเช่นไร หากได้สมปรารถนาไปความรู้สึกจะเป็นอย่างไร คนให้พบความเบิกบานปลุกชีพจิตวิญญาณเธอใหม่แม้ไม่มีสิ่งใดในมือความอิ่มเอมอาจอยู่ข้างใน หากเธอมองลึกเข้าไป จะพบว่าโลกอยู่ในใจเธอเองสุขที่แท้ไม่ต้องเร่งเพียงระลึกว่ารักนั้นมีอยู่แล้วเมื่อเธอเป็นสิ่งที่เธอใฝ่ฝันจักรวาลจะกางแขนรับอย่างแนบแน่นไม่ต้องวิ่งตามใคร เพียงวางใจในสิ่งที่เป็น หากเธอมองลึกเข้าไป จะพบว่าโลกอยู่ในใจเธอเองสุขที่แท้ไม่ต้องเร่งเพียงระลึกว่ารักนั้นมีอยู่แล้วเมื่อเธอเป็นสิ่งที่เธอใฝ่ฝันจักรวาลจะกางแขนรับอย่างแนบแน่นไม่ต้องวิ่งตามใคร เพียงวางใจในสิ่งที่เป็นใจที่ปล่อยคือใจที่เบา ใจที่เชื่อคือใจที่เปล่งแสง ในความนิ่งงามดังสายลมแผ่ว ชีวิตใหม่เริ่มแล้วจากภายในใจเธอเอง ใจที่ปล่อยคือใจที่เบา ใจที่เชื่อคือใจที่เปล่งแสง ในความนิ่งงามดังสายลมแผ่ว ชีวิตใหม่เริ่มแล้ว จากภายในใจเธอเอง